ยิ่งเก็บยิ่งเยอะ เยอะไปหมด นะคะ ไม่มีที่สิ้นสุด เยอะมากจริงๆ ปีนี้ผลไม้แบบ เยอะ เยอะจนไม่รู้ สภาพอากาศแปรปรวนเกินไปหรือเปล่า ดูนะ เหลืองๆเนี่ย ยาวไปนะ มีแต่ผลไม้หมดเลยนะคะ ที่เป็นจุดๆๆๆนะ ยาวไปแบบไม่มีที่สิ้นสุดอะ ดูเดี๋ยวจะซูมตรงนี้ให้ดูเหลืองๆอะที่เราเห็นเนี่ย ผลไม้ทั้งนั้นเลยนะ ดูนะ เห็นไหม เนี่ย ยาวไปนู่นเลยที่เห็นออกอมเหลืองๆอะ สุดลูกหูลูกตา เก็บไม่หมด เก็บ เป็นอาทิตย์ยังไม่หมดเลยเนี่ย <laughs> ยิ่งเก็บยิ่งเยอะนะ ดูนะ เนี่ย รอบๆตัว มีแต่ผลไม้อะ อืม พี่เจี๊ยบอยู่ข้างหลัง เจี๊ยบอยู่นู่น พี่เจี๊ยบ อยู่ไกลกันอยู่ นี่ ตรงที่เราเก็บ